สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสที่จะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเอง เอ๊ะเงินทุนที่เปิดเนี่ยมาจากการเก็บสตางค์ในช่วงที่เราทำงานด้านการตลาดนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากเงินเงินที่เราได้รับ
ครับ
เป็นเงินเดือนประจำนะครับ
ครับ
แล้วก็โชคดีตรงที่ว่าเราก็ได้รางวัลเป็นเงินก้อนสำหรับผมเริ่มต้นการทำงานช่วงนั้นเงินหมื่นเนี่ยเราก็เก็บก็คงใช้เวลา แต่พอเรามีเงินก้อนปุ๊บเราก็คิดถึงการเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็เลยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ครับ
อ่าเป็นยังไงครับ ไปได้ดีไหมฮะ
ก็ถามว่า
เปิดอยู่แถวภูเก็ตเนี่ยนะ
แถวภูเก็ตเลยครับ ตรงนั้นเป็นย่านก๋วยเตี๋ยวเลย
ครับ ครับ
นะครับ ผมเองตอนนั้นใจเนี่ยอยากเป็นเจ้าของกิจการ แต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์ฝีมือเนี่ยอาจจะยังไม่มาก
ครับ
นะครับเปิดร้านตอนแรกๆตื่นเต้นนะครับน้ำซุปเนี่ยนะครับโอ้โหสูตรเนี่ยคิดเองเลยครับ
อ่า
คิดเองแล้วก็ลูกค้าเข้าร้านนี่คือตื่นเต้น
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะทานได้ไหมนะครับตอนแรกรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ครับต่อมาเราก็พยายามสอบถามนะครับจากคนที่เขาเขาให้เรามาขายเนี่ยนะครับทางแฟรนไชส์เนี่ยเขาก็บอกสูตรอะไรเรียบร้อยก็คือมั่นใจขึ้น
ครับ
นะครับ แต่ก็ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ครับ
นะครับ ขายเขาเรียกว่าขายดียันเทน้ำเททิ้งเลย
ครับ ครับ
<laughs> นะครับ ประเภทที่ว่าเลิกร้านเนี่ยปิดร้านเนี่ยโอ้โหยกถังก๋วยเตี๋ยวถังหม้อน้ำซุปเนี่ยนะครับต้องเท
ครับ
คือคือเราขายไม่หมด
ครับ
นะครับ เราก็รู้สึกว่าเออร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอื่นเขาก็ขายดีนะนะครับ แต่เราเองเนี่ยทำไมเราเราจึงขายได้ไม่ดีเท่าที่ควร คืนหนึ่งตอนนั้นเนี่ยยอดขายก็ประมาณแปดร้อยนะครับ
อืม
หรือพันพันสองพันสาม
ครับ
ซึ่งถ้าเราดูร้านอื่นๆเนี่ยก็ขายได้สี่ห้าพัน
ครับ
นะครับ ก็ทำปิดร้านถึงตีสองครับอาจารย์
อืม
ตีสองเนี่ยก็ช่วงนั้นถ้าวัยเดียวกับเราก็คือเที่ยวยังไม่กลับ
ครับ
ผมเองก็ยังจำภาพตัวเองได้ครับ ต้องต้องล้างถ้วยก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยจำได้คือข้างฟุตบาทเลย
ครับ
แล้วน้ำซุปร้อนๆเทลงในในช่อช่องระบายเนี่ยคือเป็นภาพของผมในช่วงนั้น
อืม ครับ
นะครับ ที่บ้านก็ก็รู้ว่าเราทำการค้า
ครับ
น้าน้าชายนะครับ ที่เขาทำงานโรงแรมเนี่ยเขาก็ดีใจ
อืม
เขาก็เห็นว่าเออหลานเขาทำการค้า
ครับ
ถ้าอากงยังอยู่เนี่ยเขาคงชอบ
ครับ
นะครับ แล้วก็สนับสนุนแต่ก็ด้วยด้วยประสบการณ์เราเองเนี่ยก็ยังไม่มากพอ
ครับ ครับ
ก็เราต้องหยุดกิจการนี้ไปเราต้องหยุดหยุดกิจการนี้ไป
อืม
เพราะว่าคุณแม่ก็โทรมาถาม
ครับ
นะครับ คุณแม่บอกว่า จบมาเป็นครูเนี่ย นะครับเราก็จบมาเป็นครูทำไมไม่ไม่ไปสมัครงานที่โรงเรียน
ครับ
ทำไมไม่หาอาชีพครูทำ
ครับ
นะครับผมก็บอกว่า มันก็อยากจะหาประสบการณ์
อืม
นะครับเราเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยเราไปทำการค้า ถ้าเราทำแล้วเติบโตมันก็ร่ำรวยได้
ครับ
นะครับถ้าเราทำแล้วไม่สำเร็จเราไปเป็นครูก็ได้ทีหลังนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เรียนมาเนี่ย
ครับ
เราไปทำการค้าเลยเนี่ย แม่บอกว่าจบม หก ก็ทำได้
อืม
นะครับผมบอกว่าถ้าจบม หก เกิดค้าขายไม่ดีไปเป็นครูเนี่ยเขาคงไม่รับแล้ว ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ที่ให้โอกาสได้เรียน
ครับ ครับ
นะครับผมเองสุดท้ายก็ก็เริ่มมองหางานประจำแล้วตอนนั้นนะครับ
ครับ
ผมไปสมัคร งานที่โรงเรียนประจำจังหวัดภูเก็ตในตำแหน่งพนักงานวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับผมก็ เขาก็รับด้วยงบอัตราจ้างซึ่งก็ไม่ได้จ้างประจำนะครับเป็นเป็นเป็นเทอมไป
ครับ
นะครับช่วงที่ผมเข้ามาที่โรงเรียนตรงนี้นะครับที่ที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีน
ครับ
นะครับจากผู้ที่เปิดโอกาสคืออาจารย์สุกัญญาสกุลภักดี
อ๋อ
นะครับท่านก็ ผมก็เป็นลูกจ้าง
ครับ
ก็ก็เกรงใจนะครับอาจารย์ที่เขารับราชการเขามาชวนเนี่ย ก็เขาก็ชวนว่าน้องนะครับเขาเรียกผมน้องเอ็มครับน้องเอ็มนะครับสมัครกิฟฟารีนไหมนะครับ
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยบาทท่านบอกอย่างนั้นครับ ได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ท่านเนี่ยมีรายได้ สองสาม หมื่นแล้วนะตอนนี้
ครับ
ผมเองตื่นเต้นนะครับแล้วก็คิดในใจว่าท่านเองเนี่ยก็คงจะต้องขายเก่งน่าดูนะครับขายเก่งมาก สองสาม หมื่นแต่คิดว่าเราเกรงใจเราสมัครไปก่อน
ครับ
ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อของใช้ นะครับช่วงนั้นผมก็สมัครซื้อของใช้ก็เป็นพวกพวกของใช้ส่วนตัวครับเป็นแป้งเป็นโลออนพวกนี้ครับก็ใช้มาตลอด
ครับ
ก็ยังไม่ได้ ลงมือทำเป็นธุรกิจ
ครับ
นะครับอาจารย์ก็บอกว่า ลองลองไปไปฟังดูนะ นะครับก็เกรงเกรงใจอยู่นะครับแต่ก็
ที่สมัครนี่ก็แปลว่าเพราะเกรงใจนั่นแหละ
ด้วยความเกรงใจ
เออ
เพราะเราเพิ่งเข้าไปทำงานเนี่ยแต่คิดว่าใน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 ความคิดส่วนหนึ่งเนี่ยก็คิดว่ามันก็ตื่นเต้นกับประโยคว่า
ครับ
สองสาม หมื่น
ครับ
รายได้เนี่ยสมัครเอาไว้ก่อนคงไม่ไม่ขาดทุนแน่
ครับ
นะครับผมเองก็สมัครเอาไว้ยังไม่ได้เริ่มต้นเป็นธุรกิจอะไร
ครับ ครับ
นะครับผมมีเพื่อนร่วมงานที่ทำอาชีพพนักงานวิทยาศาสตร์เนี่ยรุ่นรุ่นเดียวกันที่ไปทำเนี่ย เขาก็เขาก็ช่วงนั้นเนี่ยเขาจ้างเนี่ยอัตราอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทครับอาจารย์
ครับ ครับ
เงินเดือน หกพัน กว่าบาท บอกตรงๆว่าอยู่ภูเก็ตเนี่ยลำบากนะครับ
อืม
เพราะว่า ค่าครองชีพค่อนข้างจะสูง
ครับ
แล้วช่วงนั้นผมก็ต้องต้องเช่าบ้านอยู่
ครับ
นะครับเพื่อนผมเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยรายได้เนี่ยไม่ขาดมือเลย
ครับ
นะครับเขามีอาชีพเสริม นะครับที่ทำหลังจากเลิกงานประจำเนี่ยผมก็ถามว่าอาชีพอะไรนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ย ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
นะครับกลางคืนเนี่ย บางทีผับปิดอะไรบ้างเขาก็ไปรับหรือตอนเย็นๆเนี่ยเขาบอกว่ารายได้เขาวันหนึ่งสี่ห้าร้อย
ครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่า ผมก็รายได้ค่อนข้างจะจำกัดไม่ค่อยพอเหลือเท่าไหร่
ครับ
ก็อยากจะไปทำนะครับ
ครับ
เพื่อนถามว่าเอาจริงไหมนะครับ
ครับ
ผมบอกเอาจริงนะครับก็ตอนนั้นก็ไปเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
ลงทุนเจ็ดสิบบาท
อืม
นะครับลงทุนซื้อเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เพื่อนถามว่าเอาจริงไหมเอาจริงครับ
แปลว่าเราสอนหนังสือ
ครับ
ด้วย แล้วตอนเย็นรับจ็อบพิเศษอ่าเป็นวินมอไซค์
ใช่ครับ เป็นวินมอเตอร์ไซค์ตอนเย็นๆเนี่ยตื่นเต้นพอเลิกงานปุ๊บเนี่ยเราต้องเริ่มเริ่มงานแล้วนะครับตอนเย็นๆหลังเลิกงานก็กลับไปถึงบ้านก็เปลี่ยนชุดนะครับสวมแว่นใส่หมวกกันน็อกตอนนั้นยังยังไม่อยากให้ใครทราบว่าเราเราเราทำงานเป็นขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับแต่ผมจะวิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างจนถึงประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่งพอมืดก็ก็ไม่วิ่งแล้ว
ครับ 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 ครับ
อาศัยจนตอนเย็นๆหลังเลิกงาน
ครับ
ก็ได้วันหนึ่งก็ร้อยสองร้อยคือเป็นเป็นรายได้เพิ่ม
อ่า ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็วิ่งนานหน่อยนะครับเยอะหน่อยทั้งกลางวันอะไรด้วยก็สองสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยก็ตื่นเต้น
ก็รายได้มันก็ดีขึ้นมา
รายได้ก็ก็ดีครับ
ครับ
แต่ก็คิดว่ายังยังยังทางยังไม่ใช่ยังไม่ใช่อาชีพที่เราจะยึด
ครับ ครับ
แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ที่ผมได้ทำ
ครับ
นะครับผมก็ช่วงนั้นเนี่ยนะครับภูเก็ตเนี่ยตลาดท้ายรถอะไรก็ดัง
ครับ
นะครับตลาดท้ายรถเขาขายเสื้อผ้าอะไรเนี่ยก็อยากจะไปทำเหมือนกันผมก็มีโอกาสไปลงทุนนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ไปลงทุนขายเสื้อผ้าตลาดท้ายรถแถวป่าตอง
อ่า
นะครับแต่ว่าเราลงทุนเรามีทุนไม่เยอะนะครับ สองสามหมื่นเนี่ย
ครับ
เราก็ไปวางเอาซื้อเสื้อผ้ามาขายนะครับคนอื่นที่เขามีทุนเยอะกว่าเราก็มีโอกาสที่จะเปิดร้านได้ใหญ่กว่า
ครับ
นะครับแต่ก็ทำได้ได้ระยะหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะครับช่วงหน้าฝนก็วิ่งเก็บผ้ากันน่าสงสารถ้าร้านไหนที่ที่เขาขายผ้าลิขสิทธิ์เนี่ยก็อาจจะต้องรีบหน่อยถ้าเวลาเข้ามาตรวจแต่ผมนี่โชคดีว่าผมขายพวกเสื้อยืดนะครับที่ไม่ไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์อะไรก็เรากังวลเฉพาะเรื่องฝนฟ้าอย่างเดียววันไหนฝนตกนี่ก็ไม่ได้อะไร
<laughs> ครับ เท่าที่ผมไล่ๆสรุปมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวนะไปเป็นครูเป็นวิน
ตอนนั้นเป็นพนักงานวิทยาศาสตร์
อ่าพนักงานวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วก็
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์และนี่
ไปขายผ้าที่ที่ตลาดตลาดท้ายรถ
โอ้โหหลายอาชีพมาก
ครับ
แปลว่าในใจเนี่ยเป็นคนที่อยากจะมีรายได้
อยากจะมีรายได้ให้กับตัวเอง
ครับ
ที่จะให้มีโอกาสได้ได้ให้คุณแม่บ้าง
ครับ
นะครับเพราะเราเรียนจบมาเนี่ยต้องยอมรับว่าไม่มีโอกาสได้ได้มอบให้คุณแม่เลย
ในที่สุดก็ทำมาหมดนี่หมดหรือยังคะเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็
หมายความว่าตั้งแต่พอขายขายขายเสื้อผ้าแล้วยังมีอะไรอีกไหม
ขายเสื้อผ้าตอนนี้ก็มาคิดว่าเรา เราเราทำมาหลายอาชีพแล้วแต่ว่าความลงตัว ในตัวเรามันยังไม่มี
ไม่มีเลย ครับ
นะครับ ก็เสียงที่คุณแม่พูดเนี่ยก็ยังจำได้ ว่าทำไมไม่ไปเป็นครู
ครับ
นะครับในเมื่อแม่ส่งให้เรียนมาเป็นครูแล้ว
ครับ
นะครับแม่ก็อยากจะให้ลูกเป็นครู
ครับ
นะครับช่วงนั้นผมก็หยุดงานทุกอย่างนะครับกลับไปที่บ้านก็ไปบวชให้คุณแม่
อืม ครับ
นะครับคุณแม่ก็มีความสุขนะครับท่านก็สบายใจ
ครับ
แล้วก็ผมก็ได้ทำในสิ่งที่แม่ผมต้องการ
ครับ
ก็คือพอหลังจากที่ผมลาสิกขามานะครับผมก็ไปสมัครงานเลย
ครับ
นะครับนั่นก็คือที่โรงเรียนเอกชนนะครับเป็นครูที่โรงเรียนเอกชนตอนนั้นมีตำแหน่งว่างพอดีครับอาจารย์
ครับ
ผมก็เลยไป เป็นอาชีพครูสอนวิทยาศาสตร์ตามที่แม่ต้องการแล้ว
อืม ครับ
นะครับแม่ก็มีความสุขและสบายใจแล้ว
อืม
นะครับได้บอกกับคนที่บ้านคนอื่นๆว่าเนี่ยลูก ได้มาเป็นอาจารย์แล้วนะได้เป็นครูสอนแล้วนะ
ครับ
นะครับ ก็ พอเป็นครูเนี่ยสิ่งที่ผมมองนะครับผมก็มองว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
ครับ
นะครับเป็นอาชีพที่คุณแม่ผมเนี่ยท่านต้องการให้ให้ทำและผมเองก็ ช่วงแรกๆทำก็รู้สึกมีความสุข มีความสุขกับ
ครับ
กับเป็นผู้ให้นะครับให้นักเรียนและมีความรู้สอนคุณธรรมต่างๆผมมีความสุขตรงนั้น แต่สิ่งที่ผมฝันอยู่ นะครับตอนที่ผมเรียนจบเนี่ย มันมันยังเป็นภาพที่เกิดขึ้นอยู่ก็คือผมอยากจะมีรถนะครับรถยนต์อยากจะมีบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันยังไม่มันยังไม่เป็นจริง
ครับ
นะครับผมต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับ
ครับ
ผมก็สังเกตนะครับเพื่อนเพื่อนครูที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็เขาก็มีรถยนต์ขับ
ครับ
นะครับบางท่านเขาก็มีรถยนต์ขับก็ก็มีมอเตอร์ไซค์ ผมก็อยากจะมีรถยนต์บ้าง
ครับ
นะครับ แต่แต่คิดในใจว่าเงินเดือนช่วงนั้นที่ผมไปทำเนี่ยก็คือปริญญาตรี หกพัน กว่าบาทเนี่ย
ครับ
ถ้าดูแล้วกับสิ่งที่ผมต้องการคงใช้เวลานานครับอาจารย์
อืม ครับ
ก็ยังยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าเหลือบไปมองเห็นอาชีพเสริมของอาจารย์ที่นั่นเนี่ยหลายๆท่านก็มีสอนพิเศษ
ครับ
นะครับมีรับส่งนักเรียนด้วยผมก็สนใจอาชีพรับส่งนักเรียนครับแต่ต้องใช้รถยนต์
อืม
ผมไม่มีรถยนต์นะครับ
ครับ
ทีนี้พี่ชายผมเองเนี่ยก็ก็โทรไปเล่าให้แม่ฟังนะครับผมเองก็เกรงใจคุณแม่
ครับ
นะครับก็ แม่ก็ช่วยนะครับออกเงินดาวน์รถให้ก็ตัวเองได้
อืม
เอารถยนต์มาแล้วก็อาชีพอีกอาชีพหนึ่งหลังเลิกเรียนผมคือขับรถรับส่งนักเรียน
ครับ ท่านผู้ชมครับ จะบอกว่าแขกรับเชิญของเรานี่ โอ้โห ไล่เรียงมาหลายอาชีพมากๆเลยทีเดียวครับ ช่วงหน้าเราจะมาตามหากันดีกว่าว่าในที่สุดความลงตัวของชีวิตจะเกิดขึ้นเพราะอาชีพอะไร เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ